ดูมี มีอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าความเป็นกิ่งเก่าแก่ของเขาก็ยังคงมีสไตล์ของเขาอยู่นะคะ นั่นก็คือเห็นไหมคะว่า ถ้าเป็นไม้ทรงต้นยุคยุค ค่ะ ยี่สิบเอ็ด วันผ่านไปนะคะสำหรับโมกทั้งสี่ต้นนะคะ เอามาให้ดูต่อจำได้ไหมเอ่ยก็คือเดี๋ยวพี่พี่แก้วทิ้งลิงก์ไว้นะคะว่า เอ่อสี่ต้นนั้นพี่แก้วทำอะไรบ้างก็คือ ล้างจำได้ไหมเอ่ยพี่ที่พี่แก้วใช้เครื่องเอ่อล้างรถแรงดันคือเขาเรียกอะไรนะเครื่องล้างแรงดัน pressure อะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่ง ก็คือขัดลำต้นเขาต้นนี้นะคะ ก็เลยเอามาให้ชมนะคะในนี้เริ่มติดดอกแล้ววันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็เป็นวันที่ครบสามอาทิตย์เนาะปกติแล้วโมกเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยวันในการเวลาเราริดใบแล้วก็เข้าลวดหรือว่าเปลี่ยนดินเขาเนี่ยค่ะก็หนูลานี่ก็ประมาณร้อยวันนะคะ แล้วก็โมกอื่นก็เช่นกันนะคะ สำหรับต้นนี้ก็เอามาให้ชมนิดนึงนะคะต้นนี้คืออยากจะบอกว่าต้นนี้อายุเกือบห้าสิบปีนะคะ เพราะว่า เป็นต้นนี้ไม่ใช่พี่แก้วสร้างมาตั้งแต่แรกนะคะต้นนี้เป็นไม้เก่าแก่นะคะของท่าน ผู้เล่นไม้ท่านหนึ่งคือขออนุญาตจริงๆพี่แก้วจำชื่อไม่ได้คือท่านเสียชีวิตแล้วก็ เราเรียกเขาว่าโมกลังแตกนั่นเองนะคะก็มีพี่ที่เคารพท่านหนึ่งนะคะพาพี่แก้ว ไปรับมานะคะเพราะว่า เป็นไม้กิ่งเก่าแก่นะคะนึกออกไหมคะนี่เป็นหนูลารุ่นแรกๆเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเขาจะเป็นโมกตอขุดนะคะก็คือขุดออกมาจากปราจีนบุรีนะคะเอ่อเขาเรียกอะไรนะดงบังนะคือเขาเป็นไม้ประดับอยู่แล้วก็คนที่เล่นบอนไซตอนนั้นก็ ขุดโมกเอามาเล่นนะคะก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยตอเขาก็จะไม่เป๊ะหรอกนะก็หาหาที่อ่าหาที่โคนกลมนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่ารากรอบเนี่ยจะหาได้น้อยมากไม่เหมือนกับยุคนี้นะคะยุคนี้เนี่ยรากรอบเนี่ยเยอะมากนะคะทุกๆคนน่ะก็จะมาตอนหนูลากันนึกออกไหมคะแล้วก็ โคนผายรากรอบแล้วก็เป็นไม้ที่ perfect นะคะแล้วก็สังเกตนิดนึงอันนี้คืออย่างที่บอกว่าเป็นไม้รุ่นเก่านะคะพี่แก้วรับต้นนี้มาก็ประมาณเกือบหกปีแล้วล่ะนะคะแล้วก็มาพยายาม ล้างกิ่งให้มันดูมี มีอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ว่าความเป็นกิ่งเก่าแก่ของเขาก็ยังคงมีสไตล์ของเขาอยู่นะคะนั่นก็คือเห็นไหมคะว่า ถ้าเป็นไม้ทรงต้นยุคยุคเราเนี่ยนะคะเวลาทำไม้ทรงต้นเราจะยกขึ้นมาสี่สิบห้าองศานะคะแต่ว่าถ้าเป็นไม้รุ่นเก่าเนี่ยเขาจะตรงนี้เก้าสิบองศาเลยเห็นไหมคะ นะคะแล้วก็จะขึ้นมาอะไรประมาณนี้แล้วก็กิ่งก็ก็ก็จะไม่ได้ทำแบบพวกเราก็คือก็จะเป็นการตัดทดนะคะแต่ว่าในความตัดทดของเขาเนี่ยนะคะมันก็สร้างความเก่าแก่ให้กับเขาแล้วก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นเป็นลักษณะของการทำกิ่งเก่าให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยค่ะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะความสวยงามก็ก็จะเป็นลักษณะเก่าแก่อีกอย่างหนึ่งนะคะคือเราก็ต้องรู้ว่าเวลาเราเล่นไม้หรือเล่นบอนไซมันก็จะมียุคยุคยุคของเขานะคะว่าอันนี้คือยุคไหนนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างยุคพวกเราเนี่ยคือกิ่งตั้งสี่สิบห้าองศาเป๊ะนะคะแล้วก็ อ่า เวลาการยกกิ่งเนี่ยก็ต้อง สี่สิบห้า องศายกขึ้นมาแล้วก็แอ่นลงอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้ก็เป็นบทเรียน อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ก็คือเขาก็จะตรงๆอะไรประมาณนี้ นี่คือพยายามแก้ไขมา มาเป็นเวลา หก ปีนะคะ แต่ก็ แต่ก็ยังรักษาสภาพเดิมเขาอยู่นะคะ ก็คือกิ่งเก่าแก่แบบนี้ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของโมกเก่าแก่นะคะ เอามาให้ชมกันนะคะ นี่หนูลานะคะ หนูลามีสองต้นด้วยกันนะคะ พี่แก้วรับมาสามต้น อ่า แต่ที่ล้าง ก็เรียกอะไรนะ ล้างลำเมื่อ เมื่อคลิปที่ ที่พี่แก้วให้ดูเมื่อ เมื่อคลิปที่ผ่านมา นั่นก็มีสี่ต้น แต่ว่ามันเป็นกิ่งที่พี่แก้วสร้างเองนะคะ มันไม่ใช่ต้นหนูลาเก่าแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็น เป็นการรีวิวไม้เก่านะคะ จะเป็นสาว คือถ้าเราเปรียบบอนไซเป็นสาวงามเนี่ย อ่า นี่ก็จะเป็นสาวแก่นะ นึกออกไหม เป็นสาวทึนทึกที่แบบอายุเยอะมากเลย แต่ว่าอย่างที่บอกคือหุ่นดีอยู่ แล้วก็ แล้วก็รักษาทรวดทรงองค์เอวของเขาได้อยู่ คือกิ่งยังไม่เสีย แล้วก็ แล้วก็เอาของความงามแบบเก่าแก่มาให้ดูนะคะ อันนี้ไม้อายุเยอะนี่เกือบห้าสิบปีเลยนะคะ แล้วก็ต้นต่อไป เทคโนโลยีขั้นสูงสุด อึ๊บ อันนี้ก็เป็นต้นที่สองนะ ป๊อกแป๊ก เอาออกมายังไง คือเราจะมีผู้ช่วย ให้น้ำนิดนึง ให้น้ำนิดนึง อ่า จริงๆต้นเนี้ย ไม่คิดว่าจะสวยแบบนี้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตอนที่ทำอ่ะ ต้นนี้ขี้เหร่ที่สุดเลย นึกออกไหม เออ มันขี้เหร่เพราะว่า คือแบบดูดิ มีแผลข้างหน้าแล้วก็แบบ เอาจริงตอนนั้นอะซื้อมา สิบต้น <laughs> สิบกว่าต้นเลยแหละ แต่ว่า อ่า ก็แบ่งไปอะเนาะ แล้วก็แบ่ง แบ่งจำนวนหนึ่งเอาไป แบ่งให้ทุกๆคนได้เล่นกันนะคะ แล้วก็ที่เหลือที่ขี้เหร่ที่สุดมันก็จะอยู่กับแม่นึกออกไหมคะ หมายถึงว่า คือขี้เหร่ส่วนมากจะ จะอยู่กับแม่แล้วก็จะเลี้ยงแม่นะคะ อย่างต้นนี้คือเป็นต้นไม้ที่น่าเกลียด <laughs> เห็นไหม เขามีแผลตรงเนี้ย คือเป็นอะไรที่แบบว่าขี้เหร่มาก ก็ไม่มีใครเอาไง ก็ไม่มีใครเลือกไป นะ แต่ก็เลยอยู่กับแม่ แต่ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นไหมคะ ตอนแรกเขาอยู่แบบนี้ อ่า ถ้ากลับไปดูคลิปเดิมนะ เขาจะอยู่แบบนี้เลย แบบขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้นะ แต่ทีเนี้ย พอ พอพี่แก้วมาเปลี่ยนดินใช่ไหม เราก็เลยมีการยกโคนแล้วก็ได้ดู ดูฐานเขาขึ้นมา คืออยู่ด้วยกันมาหกปีก็ไม่เคยดูฐานเขานะ เพราะมั่นใจว่า คือฐานไม่มีอะไรดีหรอก เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเป็นโมกยุคเก่า แล้วก็เป็นรุ่นเก่า ก็ดูแค่ เอ่อ ฐานกลมๆ เขาก็คงเอามาเล่นกันอะไรอย่างนี้นึกออกไหม แต่เออปรากฏว่า เอ่อ เห็นสันรากไหม เห็นไหมคะ เออ นี่ ผายพอดีเลยอ่ะ แล้วก็แบบ เฮ้ย สวย และอีกหน้าหนึ่งที่เรามองข้ามไป ตอนแรกเราเล่นหน้านั้นถูกไหม เพราะว่าหน้านั้นเป็นหน้าที่เราเล่น แต่พอเรามาดูตรงนี้ เฮ้ย ส่วนล่างตรงนี้ สวย สวยกว่าตรง ตรงหน้านั้นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นพอเรามาเล่นหน้านี้แล้ว ก็ไม่มี ก็ไม่มี เอ่อ เขาเรียกจุดบกพร่องแล้วถูกไหม อันนี้คือหน้าที่เขาตั้งมาเล่นตั้งแต่แรก เริ่มแรก เริ่มแรกเลยนะคะ นี่หน้านี้ แต่พอเรารื้อลงมาแล้ว เห็นฐานไหมคะ อ่า ใจละลายกันทุกคน และไม่เห็นแผลด้วย เห็นไหม ไม่เห็นแผลด้วย แล้วก็ และก็ยังคงเป็นโมกที่เรา ที่เรายังเป็นที่นิยมอยู่ แล้วก็เป็นทรงอย่างที่พี่แก้วบอกนะคะ เป็นการทำกิ่ง อ่า และก็รายละเอียดแบบโบราณนั่นเองนะคะ ก็อนุรักษ์ไว้แล้วกันนะ อายุห้าสิบกว่าปีแล้วนี่แหละ ก็ ก็เลยเหมือนกับมันฟลุกอะเนาะ เออ เขาบอกว่าคนขี้เหร่มักจะเลี้ยงแม่แล้วก็จะได้ดี แบบต้นนี้ก็เหมือนกันนะ วันนี้เลี้ยงแม่มานะคะ อันนี้ก็เริ่มจะติดดอกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ สาม อาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยว หนึ่งร้อย วันก็ หนึ่งร้อย วันก็ สาม เดือนนะคะ ติดดอกพลูทั้งต้นเลยตอนนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะมีการเปลี่ยนดิน แต่จริงๆแล้วคือถ้าเกิดเราริดใบเนี่ย ร้อยวันเขาออกดอกเนาะ อันนี้ก็เอาหลังจากที่เราขึ้นกระถางมาให้ดูนี่กระถางจีน เห็นไหม จะหรือใครจะเถียง หรือใครจะเถียง เพราะมีภาษาจีน คือถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นกระถางอังกฤษ มันก็จะมีภาษาอังกฤษ ตามนี้ <laughs> อ่ะ ตั้งต่อไป ดูมีสาระเนาะ ตัง ตังไม่มีสาระ ทำไมเหรอ อ่ะ แต่มันจะมาเป็นไอ้นี่ให้แม่ใช่ไหมขออนุญาตรดน้ำก่อน คือแบบ วันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนมาก ตอนนี้กระสังสวย ชอบ ได้มาจากนนทบุรีนะคะ อุตส่าห์ฝ่าโควิดเข้าไปเอาเลยนะเนี่ยจะบอกให้นะคะ ก็ได้ต้นนี้มา ขออนุญาตรดน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไม่สวยอะ เห็นไหมแม่มันยังแต่งหน้าเลย เพราะฉะนั้น ลูกเต้าก็นะ เอาล่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือโมกซ้อนนะคะ โมกซ้อนเรารู้ได้ยังไงคะ ดูจากดอกอย่างที่เด็ดให้ดูแล้วนี่คือนางก็พยายามส่งดอกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูหอม โมกซ้อนเป็นอะไรที่หอมมาก แล้วก็ถ้าเวลาเขาออกพลูทั้งต้นนะคุณ มันจะห้อยลงมาแบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนโครม อะไรสักอย่าง อุ้ยหล่น อุ้ย เนี่ย เห็นไหมเอ่ยโมกซ้อนกับโมกลาไม่เหมือนกันนะคะ เราเรียกคำว่าซ้อนหรือคำว่าลา ก็เรียกมาจากลักษณะของกลีบดอกนั่นเอง กลีบดอกมันเป็นลักษณะของการซ้อน แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดโมกลาเขาจะมีแค่กลีบดอกเดียวนะคะ อันนี้คือโมกซ้อนนะคะ แล้วก็ยังยืนยันเสมอนะคะว่าโมกทุกต้น อ่า โมกทุกชนิดเอามาทำบอนไซได้ ไม่ว่าจะเป็นโมกโมกพวง โมกซ้อน โมกหนูลา โมกลา นะคะ แต่ที่นิยมก็อย่างที่บอกก็คือหนูลา ด้วยคุณลักษณะสม พิเศษอย่างหนึ่งก็คือใบเขาอะใบเขาผึ่งสวยนะคะ แล้วก็ดอกก็สวย เวลาเขาออกดอกก็จะเป็นแบบว่ากันกระจุกกระจิกแล้วก็ไล่ลงมานะคะ ส่วนโมกพวงเนี่ย สาเหตุที่เขาไม่ค่อยเล่นกันเพราะอะไรรู้ไหม มันต้องเล่นตอใหญ่ เพราะดอกเขาใหญ่คือดอกเขาใหญ่อย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วใบเขาก็ใหญ่แล้วไม่สามารถลิดได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขนาดนี้เขาถึงจะเล่นกันนะคะ ประมาณสามนิ้วนี่แหละ ซึ่งเขาก็โตช้าไง แล้วเขาก็ไม่ค่อยทำตอนั่นเองนะคะ ก็เลยจัดเป็นโมกที่สวยแต่ว่าหาเล่นยากนั่นเองนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้พี่แก้วก็เอาไม้มาอวดสามต้นเนาะ อย่างที่บอกอ่าถัดมาจากคลิปที่ผ่านมานะคะ สำหรับวันนี้ก็อวดโมกล้วนๆเลยนะนะคะ ใครสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีคอมเมนต์ก็ฝากไว้ใต้ข้างล่างได้นะคะ พี่แก้วตอบได้พี่แก้วตอบแล้วก็ถ้าตอบไม่ได้หรือว่าถ้ามันยาว เดี๋ยวพี่แก้วทำคลิปให้เนาะ ก็แบบนี้ละกัน สำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วนะคะ มีความสุขกับการทำไม้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ตั๊กแต๊ก